โรตีสังขยามะพร้าวอ่อนมิลเฟย มาเริ่มทำแป้งโรตีแบบบางกรอบกันก่อนเลยค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างรวมกัน จากนั้นก็นวดด้วยมือไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมจะไม่ติดมือค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้พักแป้งไว้ 1 ชั่วโมง อันนี้คือน้ำหนักแป้งที่ได้นะคะนำเนยละลายมาทาที่ภาชนะให้ทั่วเลย แบ่งแป้งให้เท่ากันแล้วนำมานวดเป็นก้อนกลม พักแป้งไว้อีก 1 ชั่วโมงแล้วนำมารีด จะใช้มือหรือไม้กลิ้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้ไม้กลิ้งจะเรียบเสมอกันมากกว่าค่ะนำน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟกลาง รอน้ำมันร้อนนำลงไปทอดได้เลยค่ะ เมื่อแป้งฟูขึ้นงัดพิมพ์ออกได้เลย ทอดต่อจนเป็นสีเหลืองทองทั้งสองด้านเลยค่ะ วันนี้พระเอกของเราคือผงสังขยาสำเร็จรูปนะคะ กลิ่นหอมเตะจมูกตั้งแต่เปิดถุงเลย และความง่ายคืออะไรรู้ปะแค่เราผสมผงสังขยากับน้ำร้อน ก็ได้สังขยาออกมาแล้วทุกคนจึ้งมาก คือง่ายจนงง แล้วก็เพิ่มความมันด้วยนมข้นจืดนะคะ สีสวยกลิ่นหอมมาก จากนั้นเราก็นำแป้งโรตีที่เราทอดไว้นะคะ คือมันฟูน่ากินมากทุกคน แล้วก็จัดตกแต่งด้วยฝอยทอง ใครชอบฝอยทองน้อยกว่านี้ก็ใส่น้อยกว่านี้ได้เลยนะคะ ใครชอบสังขยาเยอะๆ สามารถราดลงไปจุกๆได้เลย จากนั้นเราก็จะ top ด้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ ใครจะประกบแล้วยกกัดแบบกิน mille-feuille ก็ได้นะทุกคน แต่เรายังไม่พอแค่นี้ค่ะ ลินจะต่อที่ layer ถัดไปนะคะทำเหมือน layer ที่ 1 เลยค่ะ แล้วก็ราดด้วยสังขยานะคะ สังขยาผงสำเร็จรูปตัวนี้เขาจะมีความหวานอ่อนๆนัวๆนะคะ ต่อให้ราดเยอะก็ไม่หวานแสบคอ มาถึงชั้นบนสุดแล้วนะคะ เราก็จะแต่งเหมือนเดิมเลย แล้วก็ top ด้วยมะพร้าวยัดไส้ฝอยทองแบบนี้เลยค่ะ แต่งตามสไตล์เราได้เลยปักแผ่นทองเพิ่มเพื่อความฮารุฮารา ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ส่วนพิกัดผงสังขยาเดี๋ยวลินแปะไว้ให้ในคอมเมนต์ค่ะ